เข้าทุกตัวเมื่อคืนฝันดีฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้ไปสะพายนายกแน่นอนมาเลข วิ่งจ้ะเลขนี้ต้องวิ่งวิ่งแน่นอน
หมีทำอะไรอ่ะ ดูศาสตร์ตัวเลขเลยเห็นแป๊บๆแล้วนะเนี่ย
เอ้าคุณพี่ช่วงเนี้ยใกล้วันแล้วน้องก็ต้องสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของตัวเลขกันนิดนึงว่าแต่คุณพี่น่ะมีเลขไหม
อื ม อืม
มีเลขอะไรให้หนูแบบสดชื่นสดชื่นไหม
หนึ่งสี่สองหก
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสี่สองหก
พี่เลขมีหกตัวพี่ให้มาได้ยังไงสี่ตัวให้มาครบครบอย่ากากอย่ากาก
อย่าบอกนะไม่รู้เนี่ยหนึ่งสี่สองหกเบอร์สายด่วนกรมสบสเบอร์ใหม่ไม่รู้อีก
ว่าสั้น
โอ้ย
โอ้ยพี่แล้วหนึ่งสี่สองหกเขาให้บริการด้านไหนบ้างคะ
เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลเอกชน คลินิก ร้านนวด ร้านสปา ชคสอสม อสม รวมถึงเรื่องของอุ้มบุญด้วยการประกอบโรคศิลปะ และที่สำคัญมีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนกรมสบสอีกด้วย
โอ้โหอย่างเงี้ยถ้าหนูเหงาอ่ะหนูโทรได้ไหม
เขาให้โทรฟรีได้แต่ห้ามโทรเล่นนะโทรเล่นเลยเนี่ยเหงาไปทำอย่างอื่นไม่ต้องไปโทรศัพท์อะไรละ
ตกลงพี่จะให้ไหมเนี่ยอีกสองตัวเนี่ยหนูรออยู่เนี่ยโอ้โหอยากกักน้อง
เอ้ ย
เลขสวยๆนะอย่ามันอีกสองตัว ให้ไหมเนี่ย
หนึ่งสี่สองหก
ก็ขาดอีกสองตัวจะครบแล
ไม่ได้ก็บอกแล้วหนึ่งสี่สองหกจำไว้เลยเบอร์เนี้ย
้ ว เนี่ยเดี๋ยวรวยแล้วอย่ามาขอให้เลี้ยงข้าวนะ
หลายรอบแล้วเนี่ยรักษาตัวเลขบอกแล้วไม่ให้เป็นศาสตร์ตัวเลขเป็นเบอร์ใหม่ของกรมสบส
คนเราต้องอยู่อย่างมีความหวัง อยู่อย่างมีความหวังพี่ชื่อเจ้า
โอ๊ย เธอนี่พูดก็ไม่รู้เรื่องเนาะ เล่นต่อดีกว่า
เก่งเลขตอนนี้เลขหนูหายหมดแล้วพี่เนี่ยมาคุยกันคุย
เอ๊ะ